สวัสดีครับพอกับบ่าวหนอมกินแซบเช่นเคยพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้บ่าวหนอมมีของดีแล้วครับ ส้มตำไก่ย่างครับพี่น้องโอ้ยไอห่วยๆครับคุณนะ <laughs> เมืองจังได้สิกินได้ครับไอห่วยๆแค่ ตำแตงครับพี่น้อง ตำแตงไก่ย่างครับผมโอ้ยมา แซ่บๆน้ำบ่าวหนอมครับผมเอ้ยพี่น้องเอ้ย ไอห่วยๆเลยครับ โอ้ยเบิ่งไก่กันนี่ครับไก่อบอืมพี่น้องเอ้ย ไก่อบไก่ย่างว้าวพี่น้องเอ้ยกูล่ะ อีเอ้ยกูล่ะ เออ เอ้ย ใส่ได้ได้ไหม อืม อืม อืมอืม อืม ปาด อืมข้าวเหนียวครับผม พี่น้องเอ้ยคน มีแต่แนวอ่อนๆครับมือ คักว่าบัดนี้อืม อืมพี่น้อง โอ้ย เสียบพี่น้องอืม อืม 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 ฮ้อน อืม ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ย อืม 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 อืมพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆครับผมอืม อืม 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 ผักงามๆพี่น้องตอนผักอืม อืม ต้นส้มหัน อืม อืม กัดได้แล้วพี่น้อง อืม อืม อืมเดี๋ยวมัน หอนๆครับผม เฮ้ย ปาด อืม อืม โอ้ โอ้แซ่บไปหน่อย อืม ว้าว อู้ อืม อืม อืมพี่น้อง ไก่ย่างครับ ไก่อบครับพี่น้องบนไก่ย่างครับโอ้ยมึง หอนๆครับผม อืม อือหือ อืม โอ้ อืม อืม ตอนนักไปหน่อยไหม อืม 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 ไล่เลยละครับบัดนี้ ได้มีระเบียงอ่ะ อือหือ ขอฉีกกันครับ ปื๊ด ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอืม อู้หนังครับ อืม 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 คือไอ้มันไม่กับพี่น้อง โถ อืม โอ้ย อือหือ อือหือ อืม คุยตำแตงมากันนะ อืมจัง อืม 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 อืม